รู้ไหมคะว่าคำว่าขอโทษอาจจะเป็นโทษกว่าที่คุณคิด จริงๆคำว่าขอโทษเนี่ยมันดีมากนะคะ มันจะเป็นโทษตอนไหน มันจะเป็นโทษตอนที่เราพูด แล้วเราไม่ได้หมายความตามนั้นจริงๆอะค่ะ มันจะมีอยู่2เคสค่ะที่เราจะขอโทษแล้วไม่ได้หมายความตามนั้น คือ1ขอโทษแบบขอไปทีอะขอโทษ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  หรือขอโทษแล้วกัน ขอโทษแล้วกัน มันจะดูเหมือนเฮ้ยฉันไม่ได้ต้องการคำขอโทษ คนนะคะเวลาที่เราทำอะไรผิดเขาต้องการให้ ได้ยินว่าเรารู้สึกผิดกับมันจริงๆ รู้สึกผิดกับเรื่องนี้ยังไม่พอ แล้วคิดที่จะแก้ไขอย่างไรอย่างไรให้เขาได้ยินด้วย ไม่ใช่ว่าขอโทษแล้วคิดว่าจะจบ บางคนขอโทษแล้วยังมีเร่งอีกนะ ก็ขอโทษแล้วจะอะไรอีก หนักกว่าเดิมนะจ๊ะอันนี้ กับขอโทษแบบที่2หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงอันนี้นะคะ ขอโทษค่ะอ๋อขอโทษค่ะพอดีขอโทษค่ะ ขอโทษไปเรื่อยอะค่ะ อันนี้มันเกิดจากข้างในที่เรารู้สึกว่าเราดีไม่พอตลอดเวลา รู้สึกผิดกับตัวเองตลอดเวลา ฉะนั้นเวลาที่คุณพูดคำแบบนี้ออกไปค่ะ มันจะทำให้คนฟังรู้สึกรำคาญได้ค่ะ และเขาจะหมดความนับถือในตัวคุณได้ เพราะว่าคุณเองยังไม่นับถือตัวเองเลย ไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วเราไปขอโทษ บางคนก็ถามขอโทษอะไร ขอโทษทำไม รู้ไหมเนี่ยที่พูดอยู่อะพูดอะไรออกมา เข้าใจไหมประเด็นคืออะไร เขาอาจจะจี้เราแบบนั้นเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราอะเป็นคนที่พูดขอโทษ แต่เราไม่ได้หมายความตามนั้นจริงๆ ฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นแบบแรกให้คุณแก้โดยการพูดขอโทษ และบอกว่าคุณรู้สึกยังไง พร้อมแนวทางแก้ไข และในแบบที่2นะคะ ก็คือขอโทษที่มีความหมายตามนั้นจริงๆ ถ้าไม่ได้ผิดอย่าขอโทษค่ะ ให้เรารักตัวเองมากๆ เคารพตัวเองมากๆ มันจะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น แล้วไม่รู้สึกว่าทำอะไรก็ผิดไปหมด จนสุดท้ายคนก็จะเห็นแบบนั้นจริงๆ แบบที่คุณเห็นตัวเองนะคะ รู้ไหมคะว่าสาเหตุทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากข้างใน เกิดจากปมข้างในของเราที่เรารู้สึกว่า บางทีเราดีไม่พอ นะต่อให้เป็นแบบแรกที่จะขอโทษแบบขอไปทีก็คือคุณอยากให้มันจบอะอยากแก้ปัญหา แต่คุณไม่รู้ว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร แล้วก็ไม่เคยได้แก้ปัญหาถูกจุด เลยทำให้ความสัมพันธ์อาจจะพังและเสียหายได้ ส่วนแบบที่2ก็เกิดเป็นพวก people pleaser เป็นคนที่ชอบเอาใจคนอื่น แล้วก็คิดแคร์ความคิดเห็นคนอื่นจนลืมความคิดเห็นของตัวเอง ทั้งหมดเนี่ยแก้ได้นะคะ แล้วเมื่อคุณแก้แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณดีขึ้น แล้วคุณก็จะรู้สึกรักและภูมิใจตัวเองจริงๆ ใครที่อยากพัฒนา inner ของเราให้แข็งแกร่ง เคารพตัวเองเป็นอย่างแท้จริง มาเจอกันได้ในคลาส Inner Makeover ค่ะ